ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยนะคะคุณวิสิตหอรนาปิติและคุณเมษินีวิสิตนรวัฒน์ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ผมงงอย่างเดียวทำไม
อืม
แสงแดดส่องเวทีจังเลยเนี่ยร้อน
อ้าวเขาจัดแสงไว้ให้แล้ว
มาอันนี้เป็น National Spotlight ที่เราส่งขึ้นไป
ใช่ เขาจัดไว้ให้น้าแล้ว อ้าวเมื่อกี้
มันคือสัญญาณจากข้างบนว่าเขาร่วมยินดีกับเราด้วย
ว่า วันนี้เป็นฤกษ์ดีมากนะครับ
เดี๋ยวแก๊งเราต้องคุยกันต่อก่อนใช่ไหมอ่ะอย่าอย่าเพิ่งไปไหนนั่งนั่ง
แก๊งเราอย่าเพิ่งไปดิอยู่ด้วยกันก่อน ยืนก็ได้อยากยืนก็ยืน
ใช่ครับ ยืนเหรอฮะ
ยืนไหม
ยืนครับยืน
น้าน้ายืนไปผมนั่งผมนั่ง
อ่ะโอเคอ่ะยืน
โอเคผมนั่งด้วย
มันเมื่อย เอ้าอะไรอ่ะ
เออ โอเค
อ่ะงั้นผมยืนนะผมยืน
อ่ะพี่ยืนไง
แล้วแต่คุณ
เออ
โอเค
คำถามแรก
ยืน นั่งเถอะ
งั้นเดี๋ยวฉันยืน
อ้าวพอแล้ว เดี๋ยวจะยืดยาว
คำถามแรกให้คุณถามว่าคุณเป็นเพื่อนสนิทเขา
คำถามแรกอ่ะจริงๆค้างแต่เมื่อกี้ฮะเมื่อกี้ผู้บริหารอยู่ผมไม่กล้าจะผมไม่กล้าจะถามอะไรเยอะแยะเพราะว่าแบบบางอย่างมันดูแบบเฉียดฉิวเออล่อแหลมหน่อยเพราะว่าคลิปเมื่อกี้ถามอ่ะ
อ๋อได้ครับ ล่อแหลมล่อแหลม อืม
น้ายังบอกไม่หมดเลย
ว่า
มันจะมีคลิปตอนที่เขาจองกางเกงอะไรกันน่ะ
อ๋อ
แล้วกางเกงนะหายแล้วนะเหลือแต่บ็อกเซอร์อย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ตอนนั้นทำกันแล้วก็รู้สึกว่ากางเกงมันสวยมากอะไรเงี้ย
เออเออเออ
คือคิดว่าถ้าถ้าวางเฉยๆต้องหายแน่
หายแน่ๆครับผม
เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับแต่ประเด็นของมันคือบ็อกเซอร์ของผม
เฮ้ยรูปนี้หล่อรูปนี้หล่อรูปนี้หล่อ
จริงอ่ะ
ไหนไหนไหน
แล้วนะคะขอขอขอกลับไปรูปเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้
ไหนไหนไหน
อันนั้นนี่แบบ
นี่บังเข้าไป
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อ่ะอ่ะลองดู
นี่ฮะ
ไม่โอ้โห หล่อได้ยังไงเราไม่เห็นเลยนะคะ
ต้องรูปนี้เนาะ
เออ
ดูอีกไปอีก
โดนเลยโดนเลย
ผมไม่มาละผมไม่มาละไม่
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่มีแล้วล่ะ
เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้เหรอ
ไม่เป็นไร
นี่เหรอรูปยิ้มนี่เหรอ
ผมว่าผ่านเถอะ เดี๋ยวจะเจอรูปไม่ดีนะ
อ๋อ
ก็
ติดกัน
ไปถ่ายกันเหมือนเป็น
อืม
ก่อนจะมีคลิปจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำ
อืม
นี่รูปนี้
คลิป
ไหนไหนอ่ะ
หล่อมาก
เออเฮ
ดูตรง้นี้นี่แบบโอ้โหซิกแพคเลยอ่ะ
ย
ไหนไหนไหน
ดูดีๆแล้วจะเห็น
ตรงไหนมันโคตรกลมเลยตอนนั้นเออ
เนี่ยเหรอ นะ พอเห็นเป็นพุงๆหน่อยฮะ
เออ
รูปเนี้ย
สุขภาพดีสุขภาพดี
รูปเนี้ยเราว่าหล่อจริงคุณจะขึ้นบิลบอร์ด
ขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวก็ให้คนไหนไปรูปหนึ่งนะ โอเค
ฝาบ้าน
เออปิดฝาบ้านใหญ่ๆครับอ้าวเมื่อกี้อะไรนะเออคลิปไปแล้วเรียบร้อย
เออ อืม
ความรู้สึกเลยดีกว่าถามความรู้สึกอีกสักครั้งหนึ่ง
ในสคริปต์นะคะ
ครับ
ครับผม
อันนี้เราไม่ได้คิดเองสคริปต์เขียนว่า
อ้าวเหรอ เขียนว่า
คุณสแตมรู้สึกยังไงที่ต่อจากนี้ไปชื่อคุณจะไปอยู่ที่ก้นคนอื่น
ครับผม
ว้าว
ๆไหนดูสิคะตอนนี้ขอดูก้นคุณก่อน
เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ครับผม
อ่าคุณสแตมโชว์ก้นหน่อยค่ะนี่นะคะนี่ก้นของคุณสแตม
ผมโชว์ก้นก่อนนะ
ไม่ยืนตรงๆก็ได้ไม่ต้องก้มโค้งอะไรโอ
โอเคโอเค
หมายถึง้ว่า
ฮะ
ราไง
โอเค
ตราป้ายหนังที่มีชื่อนะสแตมเนี่ยจะไปติดอยู่บนตรงก้นแล้วเนี่ย
จริงๆเป็นความภูมิใจนะครับเป็นความ
อ๋อ
ที่ได้
ภูมิใจที่ชื่อได้ไปติดในก้นเพราะว่าก้นเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับ
อ่ายังไงยังไง
จะนั่งก็ต้องใช้ก้น
ถูก
จะเข้าห้องน้ำ
จะพูดอย่างนั้นก็ยังไงอยู่
ก็ก็ต้องใช้เหมือนกันครับผม
ใช้ก้น คือ ผมว่า คนเราจะมองเห็นกันจากด้านหลังเนี่ย ถ้ามีป้ายชื่ออะไรเงี้ยมันก็จะเห็นกันก่อน
เห็นกันชัดเจน
ใช่ครับ
เออเพื่อนจะหลงจะเหลืองอะไรก็มองก้นกันก่อน
ถ้าถ้าผู้หญิงคนไหนมีคนทักว่าแบบเฮ้ยกางเกงสแตมแสดงว่าโดนผู้ชายมองก้นอยู่นะครับต้องระวังตัวนะ
ถ้าเรียกนะสแตมป์นี่นี่
นี่มองก้นเราเหรอ
คอลเลคชันของนะสแตมป์นี่อ่ารู้เริ่มรู้อะไรชัดเนี่ย
อ่า เออใช่อันนี้เป็นเครื่องเตือนภัยได้
อ่าอ๋อเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของกางเกงยีนรุ่นนะของนะสแตมป์นี้
ใช่ ใช่ ไม่มีสาระ
ดึกๆก็เอาไอ้นี่ไงเอาซีดีมาติดได้
เอาเหรอฮะอันนั้นหางช้างครับผมการรถเชียร์
นั่นช้าครับอันนั้น แหม
จ้าอ้าวก็พูดเป็นการภูมิใจเป็นความภูมิใจนะไม่ใช่
ค่ะ
ใช่จะพูดอะไรมากไม่ได้ก็ภูมิใจอย่างเดียว
อะไรนะเออ ครับผมเออดีดีดีเฮ้ยน่ารักน่า
ตื้นตัน
ย้อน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 นิดนึง
รัก เพราะเมื่อกี้ผู้บริหารบอกแล้วว่าจริงๆเป็นครั้งแรกนะที่แบบไม่ได้ใช้คำว่า Wrangler ไปป้ายไหนก็เขียนว่าสแตมเลยครับผมเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะฮะ
ใช้คำว่าสแตม ด้วยความที่ว่าวันนี้เนี่ยชื่อสแตมเนี่ยได้ถูกมาใช้เป็นโลโก้แล้วก็จะผูกเป็น trademark เลยเนี่ยนะคะถามถึงย้อนกลับไปเมื่อวันแรกที่คุณลืมตาดูโลก
อืม สามสิบกว่าปีที่แล้ว
ว่าไม่ต้องบอกวัน
สแตมเป็นชื่อที่ได้มาอย่างไรคะ
จ้ะ
คำถามที่ดีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะ
นะ
ก็อันนี้แม่เล่านะ
อืม
ไม่รู้จริงเปล่าแม่ก็ชอบแม่ก็ชอบดูหนังดูดราม่าก็แบบ
ค่ะ
จ้ะ
คือตอนที่เกิดเลยครับ
ครับ
คุณแม่ท้อง
อืม
ตอนเกิดแม่ก็ต้องท้องอยู่แล้วครับ
อ่ะถูกครับผม
ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณแม่ทำงานอยู่เป็นกรมราชการกรมหนึ่งนะครับก็คุณแม่นี่เป็นคนประมาณว่าหักยอมหักไม่ยอมงอ
นะ อ๋อ
ครับก็เลยมีเรื่องกับเจ้านายตลอด
มีเรื่องตลอด
พอแม่ท้องผมปุ๊บเจ้านายก็เลยแบบเอาละถึงเวลาที่จะต้องไล่คนนี้ออก
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ด้วยวิธีการจับผู้หญิงคนนี้ไป
เออ
เขาเรียกออกท้องที่ก็คือไปไปนั่งรถกระบะรถจี้ไปต่างจังหวัดเยอะ
อ้าวคือ คือไม่มีให้ลาคลอดอะไรเหรอ
เขาท้องอยู่นะ
ๆเป็นการบีบให้ออก
อ๋อ
แต่แม่ผมบอกว่าไม่ออก
กดดัน ไม่ยอม
ก็เลยตั้งชื่อว่าสแตมเพื่อที่ว่า
อ่ะ
ไม่ว่าจะสมบุกสมบันขนาดไหนเนี่ยสแตมก็จะติดตัวแม่ไปตลอดอย่างนี้
ไม่ฟังคุณคุณอาจจะไม่ get คุณคุณเกิดมาในยุคที่อะไรเป็นดิจิทัลนึกออกป่ะ
ไม่ get เลยครับผม ใช่ไม่ทันเลยสแตมป์โทรเลขเนี่ย
สมัยก่อนอะเวลาไปไหนเนี่ยเดินทางไปไหนคุณต้องมีแบบไม่รู้นะนี่เดาเอาเดาสมมุติว่าตัวเองเป็น
โอ้ เออ
รุ่นเดียวกับคุณแม่
ต้องน่าจะ <laughs> น่าจะใกล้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 ๆเอาเหรอ
ไปไหนต้องมีแบบโพสต์โพสต์การ์ดมีจดหมายแล้วมีสแตมป์
เออสมัยนั้น
ไม่ทันเลยอ่ะ
ว่า
เราคิดเองนะ
คือ ส่งไปหลายๆที่แต่ว่าสแตมก็จะติดแม่ไปทุกที่จะไม่หลุดออกจากกัน
อ๋อครับผม
อันนี้ก็เป็นความดราม่า
ไม่เกี่ยวกับหัวหน้าอะไรเลย
ไม่ก็เออมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวใช่
เขาอุตส่าห์จะพูดให้มันดูแบบ
เอาเหรอเหรอ เออ
ดูมีเรื่องราว
มีแบบ
ใช่เป็นการเดินทางนะฮะ
ครับ
การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของคุณแม่
ต้องติดสแตมป์มา
ใช่ใช่
แล้วคุณแม่
กลายมาเป็นชื่อของสแตม
ใช่
ชื่อของศิลปินแนวหน้าระดับชั้นนำของ
เออ
ผมว่าเราผ่านไปคำถามต่อไป
ประเทศไทย
เหมือนกลายเป็นนักเดินทางนั่นเอง
เอางี้ถ้าสมมติว่า ตอนนั้น
ฮะ
อืม
คุณแม่ไม่ได้มีปัญหากับหัวหน้า
อืม
จ้า
สแตมจะชื่ออะไร
เออ
ถ้าผมตั้งได้เองเลยใช่ไหม
อ่ะให้ตั้งเองเลย
ไม่ไม่เออสมมติเออ
อ่ะสมมติสมมติสมมติ
ผมคิดมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆผมอยากชื่อเจี๊ยบ
ครับผม
ทำไมถึงชื่อเจี๊ยบ
คือชื่อเจี๊ยบเนี่ยมันเป็นชื่อที่พิเศษมากนะครับคือมันเป็นชื่อที่เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ มันเป็นชื่อที่สมมุติว่าเราบอกเฮ้ยเราชื่อเจี๊ยบอ่ะเพื่อนเพื่อนจะรู้สึกดีกับเรา
ครับ ทำไมฮะ
คือมันดูอ่อนน้อมถ่อมตนมากแบบเฮ้ยกูเจี๊ยบอะไรเงี้ย
อ๋อแบบแบบเป็นลูกเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอะไรเงี้ยเหรอ
มันจะแปลว่าลูกเจี๊ยบก็ได้แปลว่าหวานเจี๊ยบก็ได้
อ๋อหวานเจี๊ยบ
อ่าเย็นเจี๊ยบก็ได้
เย็นเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบ
อ่า
เออ
ก็
เจี๊ยบเจี๊ยบห้าให้เจี๊ยบเจี๊ยบอะไรเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ <laughs> คือเป็นชื่อที่ธรรมดาแต่ว่า ไม่สามัญ
เออธรรมดาที่ไม่ธรรมดาด้วยเออดู
อืม
ถ้าฉันถ้าฉันมีลูกรบกวนคุณช่วยตั้งชื่อให้
อ่อนน้อม <laughs> เห็นไหมมีความหมายเห็นไหม
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อ่ะถ้าย้อนไปแล้วฮะเดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งเลยย้อนย้อนเรื่องชื่อไปแล้วสมัยวัยรุ่นแล้วกัน
ครับ โอ้ดีนะ
สมัยใช้คำว่าสมัยอีกแล้ว
สมัยวัยรุ่นแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าชื่อเจี๊ยบจะเขียนว่า Wrangler เจี๊ยบจะตลก
<laughs> เออน่าสนใจนะคอลเลกชันต่อ ไป
Wrangler X เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เจ๋งเจ๋ง
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยชี้อย่างนี้เลย